สวัสดีครับผมอยู่กับผม kyoyakungz ผมจะมาเล่น Minecraft Lucky Block
แล้ววันนี้เรามาเล่น Lucky Block อะไรไหนอ่านสิ Lucky Block อันแรกอ่านว่า
อ่านว่าอะไรวะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเพราะกูไปแปลใน Google มามันก็อ่านยากเหมือนกันมันอ่านว่าอะไรคาคาแล้วอะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเอาในกล่องกันเลยดีกว่าแล้วก็ Lucky Block Wombo นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราตอบเมนก่อนแล้วกันเนาะซึ่งมีคนบอกว่าให้เราเนี่ยสู้กับคลื่นปะทะซอมบี้อีกรอบนึงนะครับจริงๆก็อยากทำนะแต่คือว่าเข้าใจใช่ไหมว่าไอ้ Lucky Block อะเวอร์ชัน 1.8.9 มันเยอะกว่า 1.2.2 ซึ่ง 1.2.2 เนี่ยมันมี Lucky Block น้อยมากผมก็เลยไม่ได้ทำต่อนะก็คือไอ้ Lucky Block 1.2 ที่มันน่าสนใจก็คือแบบเราก็ของเยอะมันก็มีแค่ที่เราไปเปิดแค่นั้นแหละส่วน Lucky Block อื่นก็แบบน้อยมากเลยแล้ววันนี้เรามาสู้กับอะไรตรงนี้4ตัวสู้กับอะไรสู้กับ
แพนด้า
<laughs> แพนด้าป้าเป็นสีมองฉันก็เป็นหมามึงโง่ไปเลยฮะ
มันแพนด้า
หมามันก็ชื่อแพนด้าอ้าวเดี๋ยวเอามึงตีกูเหรอมึงตีกูเหรอฮะเรียกสหายก่อน ย่องย่อง
อ๋อที่เตรียมหมาเพื่อเล่นมุกอย่างนี้เหรอ
<laughs> ใช่แล้วโอเค
โอเค
วันนี้นะครับเราก็มาสู้กับเจ้านี่นี่เองเจ้านี่คืออะไร
เจลลี่ลูกบอลครับ
ใช่แล้วครับก็คือว่ามันจะมีเยลลี่รูปโลกลูกตาแล้วก็ลูกบอลแล้วก็มีอะไรอีกไหมหรือมีอีกหรือมีแค่3อันนี้มึงว่ามีอีกไหม
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับเป็นเด็กคอมเมนต์ <laughs> ไม่เคยกิน
<laughs> โอเคซึ่งผมไปหาบอลไม่ได้ผมก็เลยเอาให้มันโยนลูกตาแทนละกันเนาะคือมันจะมี lucky block หนึ่งที่มันมีลูกตาแต่ผมไม่รู้มันคือ lucky block อะไรผมจำไม่ได้นะครับก็เลยเอาเป็นลูกตาแทนเนาะโอเคไอเยลลี่บอลเนี่ยไส้ข้างในเป็นรสอะไรนี่ไม่รู้เหมือนกันนะซึ่งรู้สึกว่าไอเยลลี่บอลเนี่ยมันจะไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่หรือเปล่า
แต่ว่าถ้าใครทำคลิปเจลรีวิวเจลลี่เขาก็มีทุกคน
เหรอกูไม่เคยดูอ่ะกูรู้แค่ลูกตาแค่นั้นแหละ <laughs> มากันเลยแล้วก็เปิดกล่องอันนี้ดีกว่าเราไม่ได้เปิดนานแล้วลูกตายิ้มนี้หรือมันเปิดนานแล้ววะโอเคไปแล้วปุ๊บเฮ้ยเริ่มมาได้ของเลยเริ่มมามึงตีเลยได้ของละ เฮ้ยเสื้อบอลเหรอเฮ้ยอ๋อไม่ใช่หัวกูสีบอล
ตกใจหมด
ต่อไป Wombo เอ๊ะเสียงเดอร์แมวเอ๊ะแถวนี้มืดเหรอก็ไม่นะมาต่อไปเฮ้ย
ไม่รู้ อุ้ย
ผมจำได้บอยไอ้บอยมันขุดอันนี้แล้วมันเอาไปคราฟของไม่ได้นั่นไงกูว่าแล้ว
มามาครับ
<laughs> ว้าย
อุ้ย
ครับนี่ชินเหรอ noodle ครับ noodle block ว้ายเอ้ยอ๋อฮะ เฮ้ยถือว่าตีเข้าอยู่นะแต่
แน่นอน
มันนี่มันเพิ่ม300ฮิวอ่ะแต่ก่อนไม่ได้ทอนนะมันเพิ่มแค่5กล่องเอง
อ่าฮ่า
อย่าไอ้เอาว้ายเรือไม่เอาตกใจหมดกูนึกว่าของดีได้เรือโอ้ยไอ้นี่นี่เสี่ยงโชค
ของก็ดีนะไม่ได้แย่นะ
อันนี้เป็นแอปเปิลทองโอเคของดีอยู่แล้วเฮ้ยเมื่อกี้ยิงอะไรมาไหนเอาใหม่สิ อ๋อเครื่องเกมเฮ้ยก็นึกว่าจะของดีมาต่อไปเอาว่างเปล่าเฮ้ยใหญ่เอาว่างเฮ้ย โอ้โหทุกคนผมว่าเราต้องบวกแล้วป่ะ
ว่างเปล่าเหมือนแชทมึงเลย
เดี๋ยวแชทเราไม่เคยว่างเหมือนแชทมึงอะแชทมึงก็ไม่เคยว่างอย่าให้กูเล่านะ
ก็แชทกูว่างแค่แฟนกูคนเดียว
ทำไมมันว่างแล้วเนี่ยอันนี้คือกูฮะกล่องบดเนื้อซอมบี้เดี๋ยว
พี่กูอยากรู้ว่ายังทั้งมาอยู่ในนี้จะเป็นไงวะ
เฮ้ย หน้าแมวแต่ผมไม่เข้าใจทำไมมันว่างหลายกล่องไหนอยู่ในไหน
ไม่หรอกขี้เกียจ
ไอ้อ้าวแล้วกูดึงมันมาอันนี้เป็นอะไรนะจำไม่ได้อ๋อ
เป็นผัวเธอได้ไหมเอาไม่ใช่
อันนี้หรือเปล่าที่บอยได้ไม่น่าใช่มันแค่มีเครื่องเกมแล้วก็ธนูผึ้งแล้วก็ได้กล่อง100บวกมาประมาณอีก5กล่องอันนี้เป็นเขาเรียกว่าไงนะ จอยสติ๊กเหรอโอ๊ยแล้วก็โอ๊ยเอาระเบิดอ่ะลองอ๋อจอยสติ๊กคือระเบิดแต่ว่าอันนี้คือคอนโซลก็คือพลุ
เครื่องเกมคอนโซลเครื่องเกม
อ๋อใช่อ่ะธนูผึ้งทำไปได้ โอเคทิ้งไปเลยไม่เอากล่อง100บวกกันพอดีอุ๊ยอันนี้ได้ยังวะอ๋อยังไม่ได้แล้วนี่คืออะไรจอยเหรอ ฮะเฮ้ย
กูเลือดโลมาห้าอะไรล่ะ
เดี๋ยวไม่รู้อันนี้รอบเดียวตายจริงๆเอ๊ะหรือมันแค่ drop อ๋อมันแค่ drop กรวดไอ้ยิบหาย
ก็ กูบอกแล้วว่าเลือดกูโลมาห้าอะไรล่ะ
อ๋อ แล้วมึงอะไรล่ะฮะ
เสียงกู
ไอ้ เฮ้ยมันไม่เคยได้หรือเคยได้แล้ววะ อันนี้เป็นหัว
แค่นี้ก็ไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเดี๋ยวเหอะมึงเฮ้ยนี่ไงได้ดาบไปแล้วโอ้ย
เคยเปิด lucky block จริงหรือเปล่าเนี่ย
เปิดเยอะเปิดไปแบบครบทุกอันแล้วแต่แบบจำไม่เคยได้เวลาเปิดซ้ำอีกรอบนึง เฮ้ย หู ไอดวงตาที่ใส่เราเท่ว่ะเฮ้ยอ้าว
อ้อ
รองเท้าหนังบอยลองใส่กางเกงนี่ดูใส่แล้วแบบเกมบอยแบบมันเท่มากเอาจริงอันนี้พูดจริง
ดูเท่ว่ะไปละ
กูมาเท่อ้าวเอาคืนมาเอ้ยแต่ผมไม่น่าใช้หรอก
เนี่ย เหมือนใน Stranger Things เลยตอนฉากที่หมอกโคตรเท่
เหรอ มีด้วยเหรอ
นี่
นี่ก็แบบมีคนเห่อดูครับแต่ผมดูจบทุกซีซั่นแล้วมีคนพวกแบบเห่อดูครับ
อะไรกูไม่ได้เหอะกำลังดูอยู่
เหรอแล้วดาบกูอยู่ไหนวะเนี่ยหรือมันไม่มีดาบมันโหดวะแต่จริงๆของมันจะกว่านี้นะมีการ์ดโปเกมอนด้วยเอ้ย อะไรมึงฮะอะไรล่ะมึงอะไรฮะ
อะไรมึงอะไรอ่ะเออ
ก่อกากอันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้เจ๊กูรู้ไม่ได้เจ๊ปาไป
ที่ spawn point หายอันนี้ อ๋อคือดาบ damage 35มายังอ้าว
มาละ
ได้หน้าคนมาต่อไป มันทำไมมันเกลือจังวะของมึงเยอะแยะแต่มึงแบบไม่เอามาให้พวกกูเลยนะ <laughs> อันนี้เป็นเสื้อน้ำ อันนี้ดีกว่า
นี่อันนี้ดีกว่า หลิวกาวากติกพวกเราแบม
อ๋อโอ้ย อ๋อคือธนูผึ้งยิงแล้วติดพิษอ๋อเหมือนแบบได้พิษจากผึ้งอ๋อโอเคกูเข้าใจแล้วช่วยได้แค่นี้เอง
แค่นี้ก็ไม่รู้
ครับ เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้เป็นมันคือดาบเหรอมันไม่บอกเอ๊ะทำไมนี่มันคุ้นๆวะไหนกูลองตีมาดิ เอ้าเป็นไรไหม มัน
ไม่นะ
อ้าวโอ้โหโอเคอันเนี้ยเป็น <laughs> ยิงแล้วลอย
บายบาย
เอ้ยอย่า นี่ไงการ์ดโปเกมอนผมได้มาแล้วลิซาดอนคือแบบกูเล่นลิซาดอนจนเบื่อแล้วอะคือแบบโปเกมอนตัวอื่นมึงเยอะแยะแต่มึงให้แบบให้ลิซาดอนกูมาเข้าใจใช่ไหมตัวอื่นแบบเยอะแยะ
ลิซาดอน ลิซาดอนคือตัวอะไรครับเราเคยสู้กับลิซาดอนอย่างสู้เลยละกัน
ตัว ยางตัวพ่นไฟได้ไงนั่นแหละแล้วก็บินได้มันคือมังกรเอ๊ะใช่มังกรไหม
สู้กับลิซาดอนเลย
อันนี้เป็นเฮ้ยแร่นี่
ไม่รู้
craft ได้ใช่ไหม
มันคือกิ้งก่าไฟเว้ยมันคือกิ้งก่าไฟ
เอาแร่นี่มัน craft ไม่ได้กินก่าไฟอะไรมึงเหรอไอ้บ้ามาตอนนี้ผมเหลือ50กล่องนะครับทุกคน
อย่าเข้ามา
เฮ้ยไอ้กูจะไม่ทำอะไรเลยนี่ดิอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นแร่อ๋อฮะ แสดงว่าถ้าเราเอาไป craft เราก็จะได้ดาบนี่เหรออ่ะ craft ดาบไม่ได้อ่ะผมลองใส่หัวมาดูดิ โอ้โหใส่แล้วโคตรกากเลย
อ๋อ
หมวกอันเก่าเรายังดีกว่าโอเคงั้นไม่เอาแร่แล้วนะเดี๋ยวทุกคนบอก
มึงเปิด ได้แร่จากกล่องอะไรวะ
กล่องกล่องหน้ายิ้ม อันนี้เป็นกางเกงลาวาเฮ้ยโอเคอันนี้ดีชอบมีคนเม้นบอกว่าพี่ลืมเก็บของนาทีเที่ยวนี้เท่านี้ผมย้อนกลับไปดูที่น้องบอกนาทีที่บอกแบบลืมเก็บของกูก็ลืมเก็บจริงกูไม่เถียง <laughs> แล้วทำไมกูลืมเก็บของวะงงเหมือนกันเนี่ย
เพราะมึงมันสะเพร่าไงล่ะ
หรือบางทีผมมันจะเห็นแล้วแบบไม่ได้พูดไงเข้าใจไหมแบบเกาะมันกากนั่นแหละบางทีนะ โอ้โห กูเห็นดาบแล้วกูท้อแต่แบบบอสได้แบบโคตรโหด โอ้ยทุกคนดู อันนี้เป็นแร่ใช่ไหมอ๋อแร่ฟอกอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อคือหัวรองเท้าโอเคเอ้ยถ้าเราเอามาแทนก่อนนี้แล้วก็ดาบไม่น่าได้ไม่ได้จริงด้วยอ่ะใส่ปุ๊บ นี่แหละแล้วก็กางเกงเขาให้เราคราฟครบเซตเลย กางเกงผม
มึงเกรงอะไร
ถ้าเป็นทุกคนจะเอาไหนอ่ะผมว่าผมเอา enchant ดีกว่าอันนี้ดีกว่าเพราะมัน enchant แต่ว่านี่มันก็ไม่ได้ enchant แต่ว่ามัน unbreakable นะครับของฟล็อกอ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อพูดอะไรไม่รู้เรื่อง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 
พูดมากเดี๋ยวมึงเจอกูแต่ตอนนี้เราก็หาแค่ดาบพอ อันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะตัวน้ำแข็งเหรอผมไม่รู้จักตัวนี้ในโปเกมอนอ่ะ
ตัวไรเว้ย
แล้วมึงได้ดูโปเกมอนไหมเนี่ยฮะ
ไม่ได้ดู
อ๋อแสดงว่ามึงก็คงไม่รู้จักตัวนี้หรอก เฮ้ยอันนี้มาริโอ
กูรู้นะตัวอะไร
ว่าตัวอะไร
ไหนตัวไหนตัวไหน
เนี่ยอ้าวเดี๋ยวกูให้มันดูมันเก็บของขโมยกูได้เลย
ไหน
ไม่ต้อง
ไหนชี้ไหนถือที่ถือ
อันนี้เป็นบลูแคนตัสเหรอ
มันก็ถือสิ
ใส่แล้วก็
ถือ
เฉยๆงั้นผมเอาแทนฟอกแล้วกันนี่ไง
ถือ
มันคือเหมือนแบบหน้า
กูไม่รู้
อ้าว <laughs> โอ๊ยไอ้นี่ดิ มันมีดาบมันมีดาบ damage เยอะไปเดียวดาบกูอยู่ไหน
damage เยอะสุดของมึงเท่าไหร่
โอ้ยโอ้ยมือลั่นมือลั่นอ่ะรู้ยังล่ะ damage เยอะสุดเท่าไหร่
เมื่อกี้เลือดเหลือ3หัวใจอะไม่รู้
อ๋อกูนึกว่าเลือดเหลือเยอะ ทุกคน อันนี้เป็นอันนี้อ๋อกรวด เฮ้ยจะหมดแล้ว
อย่า TP มานะ
ทำไมอ่ะ
เอามึงจะไม่ได้กลับไปที่เดิมอีกเลย
อ้า <laughs> โอเคกูมาแล้ว
กูเตือนไปแล้วเอาของมา
เอาหัวอันนี้
เอางอของกูมา
ผมว่าผมเอ๊ะ
เอาของกูมา
ผมใส่อันนี้ดีกว่า ของอะไร กูเก็บอะไร
มึงเอาอะไรไป
เอ้ยผมกูขึ้นน้ำไม่ได้อ่ะอันไหนไม่คุ้นอ่ะดาบ water เหรออ๋อดาบ
มีดา บมาแล้วก็อะไรอีกรองเท้าเปล่าดูดีสีน้ำเงินเกี่ยวกับ
นั่นแหละ รองเท้า
water
ไม่เห็นไม่มีหมดแล้วมีแค่นี้
อย่ามาขายเสือ
ก็มีแค่นี้ โอเค
อย่ามาโกหกแกโกหกแค่โย
มา <laughs> โอ้ยกูจะบ้าตายกับอีกล่องหน้ายิ้มนี้ถ้ามึงจะโล่งขนาดนี้นะดูโอ้โหกูละเครียดว้ายเอ้าทำไม speed อ่ะ
ได้บัฟจากกูเอง
หรอ
ใช่ใช่
อันนี้เป็นหัว Frog Enchant อ่ะกูเอา Frog ก็ได้วะไหนๆก็ Frog อะไรครบ Frog ให้ครบทุกตัวไปเลยเอ้ยทั้งตัวไปเลยเฮ้ย ฮะ เล่อะไรอ่ะเล่ด้วงเหรอโอ้โหกูเห็นสีแดงนี่กูนึกถึงด้วงงั้นคลิปต่อไปสู้ด้วงดีกว่า
เออว่ะทำไมไม่คิดอย่างวะ
มัน craft ของไม่ได้นี่หรือมันต้องเป็นที่ขุด
เออ
diamond อ่ะลอง craft เดี๋ยวลองเสกที่ขุด diamond มาดู
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่ะลองขุดดู เออก็ไม่เกี่ยวแล้วมึงจะบอกว่าเพื่ออะไร <laughs> กูไม่เข้าใจคนทำมาสี่กล่องสุดท้าย
ได้แร่ดวงอีกแล้วดวงอะไรอ่ะ
<laughs> โอ๊ย แล้วคือเราจะได้ดาบ damage แค่นี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่ได้แค่นั้นแหละ
อ่ะ โอเคหมดแล้วบอยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อเสกวัว บอยหมดยังเหลือกี่กล่อง
หมดเลย5กล่องหมดละ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวก็จะขอสู้กับบอสกันดีกว่า
โอเคตอนนี้ก็จัดของเสร็จพร้อมสู้กับบอสแล้วถึงไลค์ชอบลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description เลยโอเคครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปเลิกกันเนี่ยตอนที่ผมจัดของเนี่ยผมพูดไปสังเกตว่าผมมี lucky block 100 บล็อกที่ยังไม่ได้เปิดหนึ่งอันนะทุกคน
ไม่เชื่อมึงแม่งเสกมึงเสก
โอ้ปาไปก่อน เสกอะไรล่ะทุกคนก็จะเพิ่งด่าผมเนาะผมก็ไปเปิดแล้วเนาะผมก็เปิดได้เป็น lucky block เอ้ยไม่ใช่ lucky block ผมก็เปิดได้เป็น Apple Toy Enchant เนาะซึ่งเลือดเนี่ยก็ของบอสก็ผมปรับไปประมาณ10,000หรือเปล่าวะ
เองใครได้ฮังกี้ยังเลย
โอ้โหมันมีไอ้สเต็กนี้มันโหดหรือเปล่าว่าจำไม่ได้มากินเลย
กินอย่างช้าเลยที
โอเคเฮ้ยมันกินแล้ว
มาแล้วนี่เสียงแล้ว
เป็นไงโหดไหม
มาแล้ว กู
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
ไม่กินกูว่าไม่กินดีกว่า
ได้ไงกูว่าแล้วโอเคบอสสู้กันเลยบอสเยลลี่บอลของเราว้าย
ลุย โอ้ยปะโอ้ย
มันปาฟุตบอลออกมา
ตีมาตีมาตี
กูช่วยอยู่ เร็วเร็วโอ้โห
ที่สู้มันดีที่
เร็ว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 กูปานี่อยู่เกมคอนโซล
มึงไม่ตีล่ะมึงจะปาทำไมนะเบนมันไม่ม
เร็วเร็วเร็ว กูปา จอยสีติ๊กระเบิดจอยสติ๊กระเบิดเออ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 
โอ้ยมาโดนกู
เออแล้วก็กรวดครับผมโอเคตามด้วยกรวดผมช่วยอยู่อ้าว
เอ็มแล้วมันโดนกดทับตายละ
โอเคจบเกมเอ้ยจบคลิป <laughs> อ้าว
คือเป็นหนึ่งซ่าสูนละ
นี่เราต้องขุดมันเข้าไปตรงนี้นะครับทุกคน
มันยังทับอยู่ไง
เอออ้าวเฮ้ยผมตีแบบมันแบบไม่อ้ายโอ้กูจะบอกเลยมันบักไม่ได้เอ้ยบักได้
ว้าย
โอ้ยมีคนมาบัง
โอ้ยทีตีกูทำไมอะตายเลย
โอ้ยชาติยังจะสู้กับบอสได้ไหมเนี่ยโอ้ยบอสมันโหดจังวะหรือเรากาก
ไอทีแล้วไอทีแล้ว
อ้ายลืมไปอย่าป้ากวด
เราต้องอัดมันน้ำอัดลงน้ำมาลงน้ำเลยจะไม่ลอย
แต่เอาจริงๆมันก็ปาเราแบบเอาจะพูดไงเนี่ยแทบไม่เข้าเลยนะทุกคน อ้ายอยู่ไหนเนี่ย เออไปไหนล่ะ
ต้องอยู่น้ำพี่สู้น้ำสู้น้ำมันจะได้ปลาเราไม่เด้ง
เออใช่ ผมรู้สึกว่า damage ที่มันเข้าเนี่ยจะเป็นคอยบอยหมดเลยนะใช่ป่าวะคือของกูแบบแทบไม่เข้าอ่ะเออกูรู้แค่นี้แหละ
แน่นอน
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
เอ้ ย
โอเคตายแล้วครับมาเดี๋ยวต่อไปเป็นศึกของเรามานี่มานี่มานี่โอเคถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยครับมาเข้ามาเหอะไม่กลัวหรอก
ตายกูเนี่ยเกือบตาย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามา
เดี๋ยวทุกคนบอกว่าพี่ไอ้ มันจะยิงทำอะไรโอ้มันจะยิงกูลอยดิไอ้มาก็ไม่โดนนะ
เอ้ย
มันจะใช้พวกเดิมกูว่าเดี๋ยวมันต้องมาอุ้ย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 ยังไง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 ไอ้
ไป ทำไมกูตีไม่โดนเนาะ เฮ้ยทำไมมึงอยู่ไหนวะ
แกคิดจะมายาลบใส่ฉันเหรอจะไม่ได้โง่แล้วนะแกมันโง่เพราะแกมันกากแก
อ่ะ เริ่มลดปะ
ไม่ลด
เลิกกูก็ไม่ลด
อ้าว โอเคงั้นเราถอดหัว
หมวก อ่ะ
ถอดยังมาเริ่มได้ ยา อ่ะต่อไปถอดเสื้อ ถอดยัง
เอาละ
โอเคเริ่มได้ กูตลกเหรอ โอ้ดูเสียงหัวเราะมันแบบ <laughs> โคตรโอ้ยลูกนี้กูถอดจากเสื้อไอ้รองเท้าดีกว่าแสดงว่ากางเกงกูกากใช่ไหมกูเข้าใจถูกไหมโอเคทุกคนก็แพ้ชนะไม่สำคัญเนาะชนะไป
ก็แพ้อยู่ดีอะพูดอะไรก็เท่านั้นก็แพ้มึงไม่สามารถรับบริษัทที่มึงแพ้ได้หรอก
ว่าจะถอดแต่รองเท้ามันโอ้โหไม่น่าขึ้นไปบนหัวเลยโอ้ยไม่เป็นไร
ฮ่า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 
โอเคครับก็คลิปนี้แล้วก็ชนะกับบอสไปส่วนบอสก็แพ้ไปเนาะโอเค
แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ชอบหนึ่งคนเลยชอบแบบใครคลิปนี้ใครชอบหนึ่งคนเลยใครชอบผมจะได้แค่หนึ่งคลิปนะครับบ๊ายบาย